พวกเราเชื่อว่าสถาบันการศึกษาต่างก็มีเรื่องราวที่จำเป็นของตัวเอง หลายคนอาจมองว่าโรงเรียนเป็นสถานที่แห่งตำราและห้องเรียนเท่านั้น โรงเรียนเทศบาล สี่ สันป่าก่อ เป็นมากกว่านั้น เพราะที่นี่คือพื้นที่แห่งการเติบโต เป็นพื้นที่แห่งโอกาสและมิตรภาพดีๆ ได้รับความอบอุ่นจากคุณครูที่คอยดูแล และให้คำปรึกษา เพื่อให้นักเรียนค้นพบศักยภาพของตัวเอง ขอเชิญทุกท่านเริ่มเดินทาง และทำความรู้จักโรงเรียนเทศบาล สี่ สันป่าก่อ สังกัดเทศบาลนครเชียงราย ด้วยความมุ่งมั่นในการศึกษาที่มีคุณภาพ โรงเรียนเทศบาล สี่ สันป่าก่อ ได้ดำเนินงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาล เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน และใช้กระบวนการพัฒนาอย่างเป็นระบบ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้เรียนและสังคมอย่างแท้จริง โรงเรียนเทศบาล สี่ สันป่าก่อ เป็นโรงเรียนที่อยู่ในสังกัดเทศบาลนครเชียงราย โดยท่านนายกวันชัยจงสุทธนามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงราย ที่มีความห่วงใย ให้โอกาสสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน เพื่อลูกหลานชาวเชียงราย
ด้วยความมุ่งหวังหนึ่งเดียวเลยนะครับ เป็นการสร้างโอกาสให้กับลูกหลานนครเชียงรายเนี่ยให้ดีที่สุดอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นชีวิตในรั้วโรงเรียน ชีวิตในการที่จะหล่อหลอมความรู้ให้เกิดในเรื่องคุณธรรม จริยธรรม ความรอบรู้เกี่ยวกับความทันสมัยของการเปลี่ยนแปลงในโลกนี้ ในการที่จะดำรงชีวิตที่จะเติบใหญ่ในภายภาคหน้า ให้มีงานทำที่ดี มีรายได้ดีๆ และสามารถพัฒนานครเชียงรายได้เจริญเติบโตและมีความรุ่งเรืองตลอดไป
โดยโรงเรียนเปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบสาม คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบสี่ คน ภายใต้การบริหารงานโดยนายธเนศพล ติ๊บศูนย์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล สี่ สันป่าก่อ นายอุเทน คำเครื่อง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล สี่ สันป่าก่อ เพื่อสนับสนุนเป้าหมายคนดีมีความรู้ มุ่งสู่มาตรฐานสากล โรงเรียนของเรามีหลักสูตรสถานศึกษา และโครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ ให้เกิดการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน อย่างรอบด้าน มุ่งเน้นสมรรถนะ โดยใช้กระบวนการผ่าน Active Learning ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น มีหลักสูตรการเรียนการสอนที่ส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านวิทยาศาสตร์ หลักสูตรภาษาต่างประเทศ โดยครูต่างชาติ ภาษาจีน กิจกรรมทักษะชีวิต ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับยุค เอ ไอ ที่ช่วยส่งเสริมสร้างกระบวนการเรียนรู้ตามความถนัด ความสนใจของตนเอง เพื่อต่อยอดในระดับการศึกษาที่สูงขึ้น รางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่ผ่านมา รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประเทศ ในการแข่งขัน Little Star Contest สองพันยี่สิบห้า จากการคัดเลือกผู้เข้าแข่งขัน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนทั่วประเทศ ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ งานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรุงเทพมหานคร รางวัลต้นแบบคนดีสีแผ่นดิน ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพระเทพปริยัติที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเจ็ด เจ้าอาวาสวัดเจ็ดยอดพระอารามหลวง ณ ห้องประชุม มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทิร์น จังหวัดเชียงใหม่ รางวัลเพชรล้านนา ระดับจังหวัดเชียงราย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โครงการเพชรล้านนา ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยพระเดชพระคุณเจ้า พระภาวนารัตนญาณ พระครูบาอริยชาติอริยจิตโต วัดแสงแก้วโพธิญาณ อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย รางวัลชนะเลิศในการแข่งขันคนเก่งโรงเรียนท้องถิ่นระดับจังหวัด และเป็นตัวแทนจังหวัดเชียงราย ในการแข่งขันคนเก่งโรงเรียนท้องถิ่นระดับประเทศ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันจักรยานขาไถ รุ่นอายุ หก ปี ได้เป็นตัวแทนเทศบาลนครเชียงราย เข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ระดับภาคเหนือ จังหวัดพิษณุโลก และได้รับรางวัลอันดับที่ ห้า ในการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ระดับภาคเหนือ จังหวัดพิษณุโลก จากความสำเร็จของผู้เรียนและการแข่งขันต่างๆ ที่ได้รับรางวัลอย่างต่อเนื่อง คือผลลัพธ์จากการพัฒนามุ่งสู่ความยั่งยืน โรงเรียนเทศบาลศรีสันป่าก่อ เป็นสถาบันแห่งการบ่มเพาะปัญญา และนี่คือคำตอบที่ชัดเจนสำหรับท่านผู้ปกครองที่มองหาโรงเรียนที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพอย่างแท้จริง ตามค่านิยมร่วมที่ว่า คุณธรรมนำความคิด สร้างทักษะชีวิต ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์